มาครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oska Bob นะครับในเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สาม นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับในวันนี้เราไม่ได้มาตีคนกันนะวันนี้เรามา อัปเดตกันดีกว่านะครับว่าในเซิร์ฟของผมเนี่ย ไอ ดี หลักของผมไอ ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรบ้างแล้วมีการอัพพลังจากส่วนไหนบ้าง มีอะไรดองเอาไว้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะซึ่งก่อนอื่นนะครับผมก็อย่างแรกเลยผมก็ได้บอกในแชทโลกนะครับว่าผมจะทำการสุ่มตั๋วแดงนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขอกักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะว่าถ้าสุ่มปุ๊บความตื่นเต้นมันจะหายเว้ยแล้วผมก็จะห่อเหี่ยวหรือว่าไม่ก็ อาจจะยิ้มแฉ่งก็ได้นะเดี๋ยวต้องมาดูจะได้อะไรนะครับวันนี้ก็อัดแบบสดๆนะครับ ก็ไปดูที่ตัวละครก่อนนะครับผมตอนนี้ด้วยพลังของโจเซ่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ ผมได้ทำการอัพจนถึงสีม่วงบวกหนึ่งนะซึ่ง skill เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ limit เก้า เอ่อถึงห้าสิบนะครับปลดขีดก็ขึ้นสามดาวนะตอนนี้เอาเศษมาแลกนะครับ แล้วก็การ์ดเราก็อัพดาวไปหนึ่งดาวนะครับแล้วก็ตาหนึ่งอันเหมือนกันนะเพราะเป็นตัวแบกของทีมแล้วเนาะ ก็หลายๆหลายๆทีมเนี่ยผมเห็นว่าอัพขึ้นสองดาวกันนะแต่ว่าผมเน้นกระจายอัพให้ก่อนนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวพลังมันจะกระจุกอยู่ที่ตัวเดียวนะแล้วพลังมันจะน้อยโอเคฮะตอนนี้ผมก็มีสีม่วงสามชิ้นนะครับแล้วก็โจมตีความเร็วอีกชิ้นหนึ่งนะ โอเคฮะตอนนี้เป็น จีนอสนะครับ จีนอสมีม่วงสามชิ้นแล้วก็ เอช พี ความเร็วชิ้นหนึ่งนะ โซนิกนะครับโซนิกก็เป็นม่วงสองชิ้นแล้วก็โจมตีสีฟ้าสองชิ้น ส่วนดักชายนะครับเป็นม่วงล้วนนะ ต่อไปนะครับเป็นโกแคสึสาย damage นะผมใส่เป็น damage ไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีตัว damage มาเพิ่มนะครับต้องดูว่า สุ่มอีกสิบใบเนี่ยจะได้พวกกาโร่แฟลชประกายแสงวัคซีนแมนหรือทัตสึมากิร่างสองอะไรเงี้ยหวังสูงจัดอะ แบบจะได้มาในทีมหรือเปล่านะถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นตัวที่ เอามาแทนดาร์กชายแน่ๆหนึ่งตัวนะครับโอเค แล้วก็ปูบอมนะครับเป็น เอช พี นะครับผมล้วนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีใต้ดินนะสามารถใส่ได้นะ จริงๆก็น่าเอาไปใส่แทนดาร์กชายอยู่นะครับแต่ว่าตัวมัน ตัวมันยังไงเดียมันเป็นทีมปีศาจอะแล้วแบบทีมฮีโร่ผมมีน้อยนะครับตอนนี้เลยต้องเอาดาร์กชายมายืนก่อนนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคมาต่อนะครับ ก็ทะเลนะผมดีใจนะที่ได้ตัวนี้มาใน ไอ ดี นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย คือแบบผมอยากทำ ขึ้น เอส เอส อาร์ บวกมากนะครับแต่ยังไม่ได้เลยใน ไอ ดี นะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะได้อีกสองตัวม่วงจากกิจกรรมอัญเชิญนะครับก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับ มีคิงนะวัคซีนแมนด้วง ทัตสึมากิจังนะฮะแล้วก็เป็นเมลซากาดนะครับก็ยังสุ่มไม่ได้เลยนะตอนนี้ถือว่าค่อนข้างเศร้ามากๆนะครับ ไหน โอเค ตอนนี้ยังเต็มอยู่กับพี่ชายก็เลยกลายเป็นว่า เออยังรับไม่ได้นะครับ อ้าวออกไปแล้วหรือ ขอแปลแป๊บหนึ่ง นะครับ ผมก็พยายามตอบให้เยอะที่สุดนะ เออ ผมก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าแบบ ผม เอ่อ ไม่ได้แคร์เขาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ บางทีผมก็ไม่สะดวกตอบนะ เออ ประมาณนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูที่เฮาส์กันต่อนะครับ ในส่วนของเฮานะฮะ ผมก็ อุ้ย ตอนนี้ค้างอยู่นะ มีฝึกฝนเนี่ยที่ปลดแล้วนะครับ แล้วก็ จะมี figure ที่ปลดแล้ว มีจ้างที่ปลดนะครับ เหลือห้อง ห้องวิจัยนะครับ ซึ่งปลดเลเวล ห้าสิบสอง นะ พรุ่งนี้ไงก็ปลดแน่ๆนะครับ พลังขึ้นแบบ ขึ้นเยอะผมบอกเลย เพราะว่ามันจะแจกคอจีนอสมาให้นะ โอเคฮะ ไปดูฝึกฝนกันก่อนนะครับ ผมอัพถึงไหนแล้ว โรงยิมอันที่หนึ่งเนี่ย ผมก็ อัพจนถึงตอนนี้นะ ยังไม่ได้ปลดขั้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวรอสีแดงนะ ขั้นกลาง ขั้นกลางผมปลดไปแล้ว เพราะว่าพลังเพิ่มเยอะนะ หนึ่ง ใช่ไหม เหมือนจะปลดไปแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็รออัพขึ้นนะครับ ซึ่งพลังเพิ่มเยอะนะ เพิ่มเยอะจริงๆ เพิ่มมา สองหมื่น มั้ง ที่ผมอัพอยู่อะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมอัพ เวลาอัพ figure แนะนำให้อัพหนึ่งแถวไปก่อนนะครับ เพราะว่า status เนี่ยมันจะเพิ่ม เพิ่มตามดาวในแต่ละชั้นนะ ยิ่งดาวในชั้นนั้นๆมันเยอะเนี่ย ทำให้ค่าพลังก็เพิ่มจะเพิ่มเยอะตามนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปอัพแบบกระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มแบบ สองร้อย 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 คือมันน้อยนะครับ โอเคฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ได้เพชรเยอะนะ เออ ก็มากดทุกวันนะครับ อย่าลืมนะ พวกเครื่องหมายตกใจก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ โอเค ไปดูกิลตอนนี้นะครับผม กิลตอนนี้ดูบอสกิลนะครับว่าเป็น ตัวอะไรแล้วนะครับ เป็นโกลิบาสนะครับ เป็นโกลิบาสซึ่งตอนนี้ตีไปถึงครึ่งหลอดแล้วนะ ก็อีกไม่นานน่าจะพอจะจบได้นะครับ ผมก็ไปเล่นคนในกิลไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันใช้เพชรตีนะ เออ แล้วบางทีเขาดองเพชรกันอยู่นะ ผมก็ถ้าจบได้ผมก็จะพิมพ์ไปในแชทนะครับ ว่าเออปิดบอสให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ละกัน เอ่อ เหมือนเดิมนะครับ คิวยังไม่ว่างเหมือนเดิมนะครับ ขอโทษสำหรับคนที่อยากจะเข้าด้วยนะ ก็ต้องรอว่างก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้าได้นะ โอเค ตอนนี้นะครับ เหลืออีกส่วนเดียวนะที่ผมจะอัปเดตนะครับ เอ่อ เป็นส่วนนี้นะ <coughs> ซึ่งพลังของผมเนี่ยจะเพิ่ม เพิ่มมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะใช้ตังค์เยอะนะ แต่ว่าพลังเพิ่มมาอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งอะถึงหรือเปล่าวะ ประมาณห้าพันแหละ เออ ก็เพิ่มไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่ามันก็ยังเพิ่มอยู่นะ โอเคครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ ตรงอื่นที่ไม่ใช่พลังนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นด่านต้องเล่นนะครับ พวกฮีโร่ปีศาจอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ รอสรุปอันดับนะ แต่ ก่อนเราจะไปอัปเดตกันต่อนะครับ ขอเป็นตัวที่ใช้งานได้ได้ไหมอะ ขอเป็นตัวที่แบบ ทรงพลังอะแบบ so strong อะ อุ้ยกระตุกอะ โอเคฮะ ไม่น่าใช้เพชรกดเลยวะ โอ้ ไม่ออกให้เลยอ่ะ เรียบ เข็มปีว่ะ เฮ้ยเซ็งเลยไม่ออกนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงต้องใช้ทีมอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เออ แล้วก็ตอนนี้มีการปลดค่ายรบมานะครับ ก็ เป็นส่วนที่ <laughs> ห่อเหี่ยวจริงๆด้วย เป็นส่วนที่แบบ เออ มันให้พลัง ก็เยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ผมสักกับพลังเดียวเลยนะ เห็นไหมได้ว่าพลังยิงศูนย์อยู่เลยนะ เพราะว่า เอ่อ ต้องรอมันปลดไปเรื่อยก่อนนะครับ ถึง ถึงจะสามารถ <laughs> เออ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เซ็งอ่ะ สุ่มไม่ออกอีกแล้วนะ ผมเสียเพชรไปหกร้อยหกสิบเพชรเลยนะรอบนี้ ก็เสียไปเยอะอยู่นะเพชรรอบนี้ แต่ช่างมันเถอะ มันผ่านไปแล้วอ่ะ ก็ตอนนี้นะครับ ผมถึง เอ่อ ฮีโร่ปีศาจนะครับ ผมด่านที่ ยี่สิบ นะครับ ยังติด เอ่อ เมอร์สกาดอยู่นะ เพราะผมไม่มีฟูบุกิ เอส เอส อาร์ นะครับ ทำให้ผ่านด่านไกลไม่ค่อยได้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ยัง อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่นะ เออ ก็ต้องรอดูว่า จบวันที่สามเนี่ยผมจะได้รูปร่างอะไรนะครับ คิดว่าน่าจะได้เป็นอันนี้แหละ ท็อป ห้าสิบ เนี่ยแหละ เพราะว่า เอ่อ มัน <laughs> มันสู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ผ่านนะ โอเคฮะ เดี๋ยวกดอันนี้ไป ขอสีม่วง เออ มันต้องงี้ดิ ชิ้นเดียว ขอเป็น เอช พี แล้วกัน โจมตีเหมือนจะมีเยอะละ อุ้ย วิบวับด้วย โอ้ แจ๋ว ต้องอย่างนี้ อัพพลังแป๊บ พลังอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูอันดับกันก่อนนะครับ โอ้ วิดพื้น เดี๋ยวขออนุญาต stop คลิปแป๊บนึงนะฮะ ก็อยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้พลัง สองสี่เจ็ด นะ ผ่านด่าน ยี่สิบแปด เหมือนเดิม เหมือนเหมือนเมื่อเช้าเลยนะ ผมว่า เออ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูในแชทโลกดีกว่านะครับ คุยอะไรกันนะ ก็ โอ้ ยุงเหรอ ก็ support ซุยริวนะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็เข้าแล้วนะ เออ ประมาณนี้แหละ คือแบบตัวมันแจ๋วนะครับ เซิร์ฟใหม่ เล่นมันอ่ะ มันโยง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 อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบมันๆนะครับ ตัวนี้ สุ่มตัวม่วงได้อะไร เออ อย่าย้ำดีกว่าพี่ชาย คือผมสุ่มไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวดูคุณ Google นะครับ สุ่มได้อะไรนะครับ ก็ยังปิดทีมอยู่นะ เออ เดี๋ยวดูที่ร้านประลองดีกว่านะครับ ผมอยู่ในที่ ยี่สิบหก ของเซิร์ฟนะครับ ก็พยายามถอดทีมให้คนอื่นได้ตีนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตใส่ทีมเต็มก่อนนะ เพราะว่าถอดมา เออ วันหนึ่งประมาณวันหนึ่งแล้วนะ นี่นะครับผมอันดับหนึ่งก็เป็นหลอดคับลักนะครับ มีอะไรเอ่ย มี ฟูบุกิ เกริวกันซูป จีนอต ยู อาร์ ทัต ยู อาร์ แล้วก็มีตัวความเร็วอย่างหน้ากากหวานอีกนะ เขาเลยไม่สุ่มซอมบี้แมนนะครับ เพราะว่ามีหน้ากากหวานนะ แล้วก็ซับซุยเอ่อซับเกวินจะเข้านะครับ โอเค คุณไก่ทอดนะ ก็ อยู่อันดับที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นเดคูริวอยู่อันดับที่สามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟูกิยึดเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้เออใครจ๋าที่สี่นะครับ แล้วก็จะเป็นยูคัพนะครับ เป็นคนอินโดนะที่ห้านะครับ ตอนนี้ แล้วก็เป็นคุณปอนนะครับที่หกนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้คนที่เหลือนะ อันนี้เป็นพี่ชายเรานะครับอันดับที่เจ็ดอ่าที่แปดนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปผมในวันนี้ <laughs> ถือว่าไม่ไปตามเป้านะ ไม่มีตัวแบกเลยอะตอนนี้แล้วมันไม่มีแจกตัวดาวตัวแดงแล้วอะแบบ เซ็งเลยครับ ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ